รับซ่อม รถนะ ไม่ว่าจะมอไซค์1สูบ2สูบ3สูบ4สูบนะครับ รับหมดนะครับ แม้กระทั่ง รถยนต์ เห็นผู้หญิงเข็นรถเนาะผู้หญิงเข็นกระตุกเข็นเข้าเกียร์กระตุกเนาะเห็นผู้หญิงเข็นให้2คนเนาะก็เลยว่า เอามานี่ดีกว่าเดี๋ยวดูให้ นะครับ ไหนช่าง เอาพอดี มีช่างอีกคนนึงมาช่วยนะนี่
เหนียวเลย มันไม่ช่าง
<laughs> นี่ก็ช่างนะ เนี่ยช่างลือ
เรือประกอบ
นะครับ
ไอ้ของไลฟ์สดเลย
ก็มาดู ผมจะ ลองดูนะพอดีผมเอา เซอร์หน้าเครื่องของอีกคันหนึ่ง ของคันนี้ D-max นะครับ D-max นะ ลองเอามาใส่นะครับ ติดนะแต่ว่า ของคันเดิมของเขาอะไม่ติดผมกำลังให้เขาไปซื้ออยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อ๋อมันขึ้นปุ๊บเอาสามอย่าง
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะติดไหมนะครับ ก็ใครที่เคยเจออาการปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max ที่ว่าเครื่องเย็นสตาร์ทติดยากแต่ถ้าเครื่องร้อนๆติดง่าย แล้วบางทีสตาร์ทไม่ติดเลยครับ ปัญหาเนี่ยครับเซ็นเซอร์ตัวหน้าเครื่องผมลองหมดแล้วนะครับลองถอด เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนะลองถอดเซ็นเซอร์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะลองถอดดู ก็ไม่ติดนะครับลองถอดเอา
โทรหานักข่าวเลยเขาไปถึงยัง
เซ็นเซอร์หน้าเครื่อง ตัวเนี้ย ลองเอาไป ทำความสะอาด ก็ไม่ติดลองแต่ว่าพอดีมีของน้อง ที่เขามานะของอีกคนนึง ก็ลองเอาไปใส่ดูติดนะครับ นี่นะครับ อาการปัญหานี่เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้าดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็ ผมก็ออกมาเปิดร้านเองนะครับก็ เราทำทุกอย่างนะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเขาไปเบิกอะไรมาก่อนเดี๋ยวจะลอง สตาร์ทดูว่าติดแต่ว่าติดแน่นอนละครับชัวร์แน่นอนคือลองเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับ ผมลองเซ็นเซอร์หน้าเครื่องตัวนี้ไปแล้วนะครับตัวนี้เอาของคันนี้ติดปกติเนี่ยไปใส่ดูสตาร์ทติดนะครับแต่ว่าเอาเซ็นเซอร์ของตัวเดิมอะตัวนี้ใส่ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติด
แล้วเขาไปถึงยัง นะดูแต่เขาจะหาไม่เจอ
อันนี้ไม่ติดนะครับ
กดไปยักบาทกดไปยัก
<coughs> ก็นี่นะ แต่ว่าปลั๊กเขาเหมือนเขาไปชนเคยไปชนมาหรือเปล่ารถไปชนมานะครับ ปลั๊กแตกหมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มัน ก็เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากเห็น ตัวจริงๆของเวฟ 110i 2022 เร็วๆนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้นะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ เวฟ 110i 2022 นะครับ ตัวท็อปตัวรองท็อป ตัวธรรมดาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เลยนะครับแต่ที่คันนี้เจอแล้วนะครับ ผมบอกแล้วนะครับผมทำทุกอย่างนะครับรถ ไม่ว่าจะ รถยนต์มอไซค์1สูบ2สูบ3สูบ4สูบ รับทำหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเครื่องมือไม่มีจริงๆก็ผมก็แนะนำให้ไป ที่ศูนย์เขาดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมอยาก มาบอก ใครหลายๆคนที่ ใช้เจ้าตัว D-max ที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับเครื่องเย็นสตาร์ทติดยาก เครื่อง ร้อนสตาร์ทติดนะครับแต่ว่าอันนี้จอดข้ามคืนตอนแรกก็ขับมาปกตินะครับขับมาจอด พอเช้าของอีกวันหนึ่งมาสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเข็นกระตุกสองรอบสามรอบเห็นผู้หญิง เข็นอยู่ข้างท้าย 2-3 คนนะครับผมก็เลยว่าโอ้ เดี๋ยวมานี่ดีกว่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ก็บอกให้น้องเขาอีกคนนึงเอารถมาลองอะไรใส่เลยนะครับ ลองทุกอย่างนะครับน้ำมันลองเปิดดูน้ำมันเปิดสวิตช์กุญแจน้ำมันไหล แสดงว่าไม่ใช่น้ำมันละนะครับ ลอง พ่วงแบตแล้ว เอาของคันนี้แหละมาพ่วงก็ไม่ติด นะครับลองเซ็นเซอร์เจอเลยปัญหาคือเซ็นเซอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ลองดูนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะเบื้องต้นนะ ถ้าเครื่องของคน ไม่หลวมจริงๆอ่ะไม่อะไรจริงๆอ่ะ ก็ลองดูนะครับเซ็นเซอร์หน้าเครื่องตัวนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ตรงนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์หน้าเครื่องเลยเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณเนี้ย ใน Lazada ก็มีขายนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเบิกศูนย์เอาของแท้ดีกว่านะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิป เวฟ 110i 2022 เดี๋ยวผมจัดให้เลยสวยๆงามๆนะครับว่าเครื่องยนต์ พัฒนามาแล้วหรือยัง หรือว่าแต่เป็นผมบอกไว้ก่อนนะว่าเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดิมนะ แต่ว่าเครื่องยนต์ที่ว่าเสียงมันดังมันอะไรมามีปัญหาน่ะ ว่าเขาพัฒนามาแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะแจ้ง เร็วๆนี้นะครับรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็ สติ๊กเกอร์ช่องผมนะครับ อันใหม่มาแล้วนะครับนี่ นะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับใครอยากได้ก็ สะกิดมานะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ติดก็ติดเลย